สำหรับคลิปนี้นะคะวันนี้จะมาตอบคำถามนะคะ มีหลายๆคนนะคะสงสัยนะคะว่ากินโฟลิกช่วยให้ท้องจริงหรือไม่หรือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องกินไหมถ้าอยากท้องนะคะ ต้องออกตัวก่อนนะอันนี้เป็นการวิเคราะห์ในลักษณะของส่วนตัวแนวคิดของตัวเองนะคะคุณอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะคะหรือจะแบ่งออกเป็นสองกรณีนะคะคือกรณีที่หนึ่งเนี่ยสำหรับคนที่มีลูกยากนะคะกรณีที่สองคนปกติทุกอย่างไม่ได้มีลูกยากหรือว่าไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกใดๆทั้งสิ้นนะคะในกรณีที่มีลูกยากเนี่ยเราต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่าคนที่มีลูกยากเนี่ยส่วนใหญ่ปัญหาหลักเขาเกิดมาจากอะไรมาจากการที่มีปัญหาในมดลูกไหมเป็นซีสต์ไหมมีเนื้องอกไหมมีถุงน้ำในรังไข่ไหมมีอาการปวดประจำเดือนหรือประจำเดือนมาผิดปกติไหมเราต้องดูจุดนี้ก่อน ถ้าคนไหนนะคะคนไหนที่มีอาการแบบนี้หรือมดลูกมีปัญหาลักษณะอาการที่ยุ้ยกล่าวมาแบบนี้นะคะ ยุ้ยยังไม่แนะนำให้คุณกินโฟลิกนะคะเหตุผลที่ไม่แนะนำให้กินโฟลิกก่อนที่จะมีลูกเพราะว่า ในเคสแบบนี้ในเคสของคนมีปัญหามดลูกเนื้องอกซีสต์ต่างๆถุงน้ำประจำเดือนตกค้างในมดลูกเนี่ยสภาวะมดลูกของคุณยัง ไม่สะอาดเอาพูดง่ายๆว่ามดลูกคุณเสียสมดุลมดลูกคุณร้อนอยู่นะคะถ้าพูดกันภาษาบ้านๆก็คือมดลูกคุณสกปรกอยู่นะคะลูกมดลูกคุณอาจจะสกปรกด้วยประจำเดือนเก่านะคะที่มันตกค้างทำให้มดลูกคุณหนาเวลาไข่มันฝังตัวเข้าไปมันฝังไม่ได้หรือฝังออกแล้วเนี่ยฝังนอกมดลูกทำให้คุณแท้งอย่างเงี้ยนะคะมดลูกคุณยังมีปัญหาอยู่นะคะมีเนื้องอกรังไข่คุณยังไม่พร้อมอย่างเงี้ยอุณหภูมิในมดลูกนะคะสมดุลของมดลูกคุณ ยังไม่เหมาะต่อการตั้งครรภ์นะคะสาเหตุที่ยุ้ยไม่อยากให้คุณกินโฟลิกหรือไม่ใช่เฉพาะโฟลิกนะอาหารเสริมอื่นๆเพราะว่า ในกรณีแบบนี้เนี่ยคนที่มีปัญหามดลูกอ่ะอย่างที่บอกมดลูกร้อนนะคะมดลูกร้อนหรือมดลูกที่มีปัญหาของเสียหมักหมมอยู่เนี่ยมดลูกสภาวะคือมันมีพิษนะคะมีพิษร้อนสะสมอยู่ของเสียสะสมอยู่พอใช้ยาพวกนี้เข้าไปนะคะยาก้อนนี้นะคะอย่างเช่นโฟลิกแคลเซียมวิตามินต่างๆนะคะหรือพวกยาบำรุงเลือดต่างๆคุณกินเข้าไปเนี่ยโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณกินเข้าไปถ้าในมุมมองแพทย์แผนไทยนะคะสมการของมันก็คือร้อนกับร้อนชนกันร้อนกับร้อนชนกันมีผลทำให้ธาตุไฟแตกนะคะธาตุไฟแตกทำให้ ยิ่งไม่มีลูกอ่ะมันยิ่งทำให้ คุณติดลูกยากหรือบางทีติดไปแล้วอ่ะมันจะแท้งมันจะหลุดออกเพราะว่าอย่างที่บอกคือมันไม่ได้ติดหรือไปไปไปเกาะอยู่ในมดลูกหรือฝังตัวในรังไข่หรือบางคนท้องนอกมดลูกท้องในท่อรังไข่เลยอย่างเงี้ยคือต้องทำแท้งอย่างเงี้ยหรือว่าติดไปแล้วเนี่ย พอกินไอ้พวกนี้ร้อนๆเข้าไปเยอะๆเนี่ยปุ๊บเนี่ยจะมีสภาวะ เสี่ยงต่อการแท้งอย่างเงี้ยแล้วแล้วในกรณีเนี้ยเราต้องทำยังไง ถ้าเราวิเคราะห์กันตรงจุดเลยตรงจุดจริงๆเลยต้องไปหาสาเหตุว่าคุณมีบุตรยากเพราะอะไรถ้าคุณมีปัญหามดลูกแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่ที่จะติดได้ง่ายนะคะคนคนที่แบบติดลูกยากเนี่ยมันต้องเคลียร์มดลูกให้สะอาดก่อนมีหน้าที่เพียงแค่ทำความสะอาดมดลูกของคุณให้พร้อมให้สะอาดให้ไม่มีซีสต์ทุกอย่างหมักหมมให้ไม่มีของเสียทับถมทำให้มดลูกของคุณหนาอย่างเงี้ยทำให้มดลูกคุณสะอาดเป็นการเตรียมความพร้อมให้มดลูกของคุณพอมดลูกมันสะอาดมดลูกมันพร้อมนะคะร่างกายเราพร้อมเนี่ย ตัวของมนุษย์เนี่ยแข็งแรงนะคะมันก็จะผลิตไข่ได้ออกมาอย่างสมบูรณ์อย่างเต็มที่พ่อก็น้ำเชื้อดีอย่างเงี้ยพอผสมกันเข้าไปเนี่ยแน่นอนมันก็ติดเองนะคะแล้วก็ติดแน่นด้วยไม่มีเอ่อไม่มีโอกาสหลุดหรือแท้งด้วยนะคะถ้าถ้ามดลูกคุณดีหรือว่ามดลูกเหมาะต่อการตั้งครรภ์นะคะอุณหภูมิสมดุลทุกอย่างอย่างเงี้ยนะคะคุณต้องปรับที่มดลูกคุณก่อนแล้วหลังจากที่ติดลูกแล้วสมมุตินะคะเราเคลียร์มดลูกของคุณให้สะอาดแล้วเนี่ยเอ่อไม่มีปัญหาอะไรสักอย่างแล้วถ้าติดลูกแล้วสามารถกินโฟลิกได้ไหมแน่นอนว่ากินได้นะคะแต่ในกรณีคนเคสแบบนี้เนี่ยต้องระวังในการกินนิดหนึ่ง ถ้ากินปุ๊บเนี่ยต้องกินในปริมาณที่พอเหมาะพอดีไม่เยอะจนเกินไปนะคะมีลูกค้ายุ้ยคนหนึ่งนะคะ กินภู่หลานแล้วเป็นคนที่มีลูกยากมากนะคะรอมาสองปีสามปีทำยังไงก็ไม่ติดพอติดแล้วก็แท้งออกอย่างเงี้ยยุ้ยก็เลยให้กินภู่หลานเพื่อเคลียร์มดลูกทำให้มดลูกสมดุลพอติดแล้วปุ๊บเนี่ย ไปฝากครรภ์นะคะเดือนที่สี่ทักยุ้ยมาบอกว่าทำไงดีพี่มีภาวะแท้งคุกคามยุ้ยก็เลยถามกับเขาว่าเออพี่พี่ท้องได้สี่เดือนแล้วใช่ไหมอย่างเงี้ยแล้วสี่เดือนเนี่ยพี่ได้กินพวกอะไรเสริมเข้าไปเยอะเกินไปไหมอย่างเช่นพวกแคลเซียมวิตามินรวมโปรตีนยาบำรุงเลือดอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาบอกว่าพี่กินทุกอย่างเลยกินทุกชนิดที่น้องยุ้ยพูดมาทุกอย่างเลยแล้วก็กินทุกวันแล้วหมอบอกว่าถ้าถ้าเสี่ยงแท้งก็คือมันก็จะหลุดอย่างเงี้ยยุ้ยก็เลยบอกว่าโอเคทำความเข้าใจใหม่นะคะเพราะว่าพี่เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการมีบุตรยากอยู่แล้วมดลูกพี่ร้อนอยู่แล้วพอกินภู่หลานเข้าไปปรับให้มดลูกมันเย็นขึ้นหรือว่าอยู่ในสภาวะสมดุล ลูกอุตส่าห์ติดแล้วอย่างเงี้ยแต่ไปเอาความร้อนอะความร้อนจากอาหารเสริมที่มันไม่ถูกกับร่างกายทำให้มดลูกเราร้อนยิ่งขึ้นไปอีกเนี่ย กินเข้าไปอัดเข้าไปพวกโปรตีนพวกแคลเซียมพวกอะไรอย่างเงี้ยอัดเข้าไปมันเขาเรียกว่า ใช้ยาไม่ถูกกับธาตุตัวเองใช้ยาไม่ถูกกับสภาวะร่างกายของตัวเองไม่ใช่ว่าไม่ดีคนอื่นเขากินได้แต่เราอ่ะมันกินไม่ได้อย่างเงี้ยยุ้ยก็เลยบอกให้พี่คนนี้นะคะ อ่ะหยุดทานก่อนหยุดทานวิตามินอะไรพวกนี้ก่อนทำให้มดลูกมันเย็นก่อนแล้วก็ให้ไปกินพวกสมุนไพรฤทธิ์เย็นพวกน้ำใบเตยพวกเก๊กฮวยพวกอะไรอย่างเงี้ยให้มันปรับสมดุลให้ให้เย็นก่อนน้ำมะพร้าวอะไรก็ได้ให้มันเย็นแล้วก็อาการก็ค่อยๆดีขึ้นอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยคือการบางทีอ่ะเราเราไม่จำเป็นต้องทำตามวิธีของหมอทุกอย่างนะคะแต่เราอ่ะต้องรู้ตัวเองนะคะสภาวะของตัวเองมันเป็นแบบไหนมีความเสี่ยงแบบไหนต้องรู้ตัวเองไม่ใช่ว่าฝืนกินโดยที่มันไม่ตอบสนองหรือไม่ตอบโจทย์ของเรานะคะถ้ายิ่งพี่คนนี้ถ้าสมมุติว่าเขาไม่มาปรึกษาอยู่เนี่ยเขาแท้งไปแล้วอย่างเงี้ยเพราะว่าเขากินเยอะไงมันอัดเข้าไปอย่างเงี้ยความร้อนชนร้อนเนี่ยนะคะเกือบจะแท้งลูกนะคะก็เลยแบบว่าเออให้ทำตามวิธีนี้นะคะถามว่ากินได้ไหมโฟลิกอะไรอย่างเงี้ยกินได้แต่เขาอาจจะกินแบบ สามสี่ วันกินทีหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเว้นวันคือไม่ต้องทำตามหมอที่หมอบอกว่าให้อัดอัดอัดไปทุกวันเพราะว่าร่างกายบางคนไม่ไม่สามารถรับได้ในส่วนของยุ้ยเองอ่ะ ตอนที่ท้องอ่ะยุ้ยรู้ตัวนะเอ่อเดือนที่สี่เขาเอายาแคลเซียมให้ตอนแรกกินโฟลิกเฉยๆไม่เป็นพอกินยาแคลเซียมเสริมเข้าไปปุ๊บกินยาบำรุงเลือดเสริมเข้าไปปุ๊บเนี่ยปรากฏว่า เป็นไมเกรนทั้งเดือนเลย คือมันเหมือนกับว่ามันร้อนเกินไป ธาตุไฟมันแตกธาตุไฟมันกำเริบนะคะก็เลยไมเกรนขึ้นทั้งเดือนเลยแล้วก็เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้ากินแบบนี้ไม่ไหวเราก็เลยหยุดเองไงหยุดเอง คือกินแคลเซียม สามสี่ วันกินทีหนึ่งก็มันก็กินเยอะมันจะตึงไงเพราะว่าร่างกายเรารับไม่ไหวมันจะตึงมันจะมึนอย่างเงี้ยบำรุงเลือดก็เข้าใจว่าบำรุงเพราะว่ากลัวกลัวเลือดน้อยหรือว่าเอ่อเลือดผ่าตัดมันจะเสียเยอะนะคะแต่ว่าร่างกายเรารับไม่ไหวเราก็ไม่ได้ทำตามหมอยุ้ยก็ปรับเองเนี่ยมันก็หายอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้ตัวของตัวเองแบบเนี้ยนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้า คนไหนนะคะที่ต้องการเสริมแคลเซียมแต่ไม่สามารถกินแคลเซียมสกัดแบบของของทางเคมีของโรงพยาบาลได้อย่างยุ้ยเนี่ยคือคือกินเยอะไม่ได้นะคะสามวันจะกินทีหนึ่งเราต้องไปเสริมแคลเซียมแบบธรรมชาตินะคะคือเสริมด้วยการกินผักกินผลไม้ฤทธิ์เย็นแทนผักผลไม้ฤทธิ์เย็นผักใบเขียวเนี่ยมีแคลเซียมตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะสามารถบำรุงกระดูกสามารถบำรุงฟันแต่ฤทธิ์ทางยามันเป็นเย็นนะคะไม่ใช่ร้อนเข้าไปแล้วทำให้มดลูกเรามีปัญหาแต่ฤทธิ์ทางยาเย็นอย่างเช่นผักกาดอย่างนี้นะคะยาเย็นนะคะเป็นแคลเซียมแบบเย็นนะคะผักตำลึงนะคะผักบุ้งนะคะแตงกวาอะไรพวกเนี้ยแล้วแต่คือเน้นผักเน้นผักใบเขียวแล้วฤทธิ์เย็นอย่างนี้นะคะถ้าคุณจะเสริมเรื่องแคลเซียมนะคะนี่ยุ้ยแนะนำนะคะ สรุปนะคะสรุปเลยถ้าถามว่าคนที่มีลูกยากกินโฟลิกควรจะกินไหมยุ้ยยังไม่แนะนำให้กินก่อนที่จะตั้งท้องทำให้มดลูกคุณสะอาดก่อนถ้าติดแล้วกินได้แต่ให้รู้ตัวเองว่ารับได้ขนาดไหนให้กินปริมาณที่เรารับไหวแล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไปอย่างเงี้ยก็ทานได้ตามนี้นะคะ ส่วนกรณีที่สองกรณีที่สองคือคนปกติทุกอย่าง ไม่มีปัญหาเรื่องปวดประจำเดือน ไม่มีปัญหาเรื่องประจำเดือนมาผิดปกติทุกอย่างเป็นคนปกติทุกอย่าง สามารถทานโฟลิกก่อนตั้งครรภ์ได้ถ้าถามแบบนี้ทานได้นะคะทานได้ไม่มีปัญหาเพราะว่ามดลูกคุณไม่ได้มีปัญหาสภาวะร่างกายคุณไม่ได้เสียสมดุลคุณทานได้ปกติอยู่แล้วนะคะมันก็ไม่เกิดการเสี่ยงแท้งหรือว่าอะไรเนี่ยการกินโฟลิกเข้าไปอ่ะมันเป็นการบำรุงอย่างหนึ่งนะคะในส่วนของยุ้ยอ่ะยุ้ยไม่ได้กินโฟลิกก่อนตั้งครรภ์นะคะยุ้ยกินเดือนที่สองที่สามนู่นน่ะแต่ว่าก็กินมาเรื่อยๆแต่ต้องรู้ตัวเองก็คือไม่ได้กินทุกวันไงกินเว้นวันบ้างอะไรเงี้ยลืมบ้างเงี้ย แล้วถามหมอก็จะถามว่ากินหมดหรือยังไงก็บอกว่าหมดแล้วเงี้ยไม่เป็นไร <laughs> ก็ก็แอบกินคือต้องต้องตามสภาวะของตัวเองไงอย่าไปไปเชื่อคนอื่นเยอะนะคะกินออกมาก็ลูกก็ปกติดีไม่เห็นเป็นไรเออแล้วมีอีกอย่างหนึ่ง มี บางคนนะคะถามเข้ามาว่าเคยได้ยินมานะคะว่าถ้าไม่กินโฟลิกแล้วปุ๊บเนี่ยจะทำให้ลูกเนี่ยเป็นพิการอย่างเงี้ยจริงไหมคุณยุ้ยอย่างเงี้ยพี่กลัวพี่แบบว่าพี่พี่ไม่ได้กินโฟลิกแล้วกลัวลูกพี่เป็นพิการเนี่ย อ่าคำตอบนี้เป็นความคิดของยุ้ยเองนะคะไม่ได้เกี่ยวกับใครนะคะจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะคุณต้องคิดนะคะคนสมัยโบราณน่ะห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบร้อยปีที่ผ่านมาถามว่า สมัยรัชกาลที่ห้าที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยกรุงศรีอยุธยาอย่างเงี้ยถามว่าเขากินโฟลิกไหมมันอาจจะยังไม่มีแต่เขาก็เกิดมาเป็นคนอะไรปกติเพราะฉะนั้นแล้วในมุมมองของยุ้ยโฟลิกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวต่อการมีผลให้ลูกพิการนะคะแต่มันอาจจะเป็นกุศโลบายของการขายยาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะคะยุ้ยก็ไม่รู้แต่ว่าในมุมมองของยุ้ยเองเนี่ยคนที่จะเกิดมาเป็นพิการเนี่ยมันเกิดจากโครโมโซมหรือตัวตั้งต้นของการเกิดเป็นมนุษย์มากกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่ากินโฟลิกแล้วจะไม่พิการถ้า โครโมโซมคุณผิดปกติคุณพิการตั้งแต่แรกถึงแม้คุณจะไปกินโฟลิกมันก็ไม่ได้ช่วยให้คุณหายพิการแบบนี้เข้าใจไหมเพราะว่า จะคนจะไม่พิการหรือไม่พิการขึ้นอยู่กับเซลล์เซลล์ต้นตอเซลล์ต้นกำเนิดของมันอ่ะอ่าสเปิร์มคุณแข็งแรงไหมอ่าไข่ของคุณแม่แข็งแรงไหมไข่ฟองโตไหมถ้าไข่มันไม่สมบูรณ์ไข่มันเล็กหรือสเปิร์มมันมีผิดปกติโครโมโซมผิดปกติเวลาผสมกันออกมาอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะพิการอย่างเงี้ยมันเกิดจากตรงนี้มากกว่านะ ไม่เกี่ยวกับโฟลิกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วแหละอย่าอย่าเข้าใจผิดว่ากินไม่กินโฟลิกแล้วจะพิการบางทีมันเป็นอาจจะเป็นแผนการตลาดของเขาหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะคะแต่ก็กินก็ดีไงก็ติดก่อนค่อยกินอย่างเงี้ยอย่าไปกินก่อนบางทีมันไม่ติดนะคะ อันนี้ก็ก็แล้วแต่ความเชื่อนะยุ้ยไม่ได้แอนตี้หรือว่าบอกว่าโฟลิกไม่ดีคือโฟลิกมันดีอยู่แล้วแต่บางทีอ่ะการที่กินกินก่อนที่จะตั้งครรภ์เนี่ยมันบางคนมันก็ไม่ติดเนี่ยบางคนกินโฟลิกมา สองสาม ปีอย่างลูกค้าของยุ้ยเนี่ยเอ่อเขาไม่เข้าใจไงเขาไม่ได้รับความรู้แบบนี้อย่างเงี้ยเพราะว่า เขาไม่เข้าใจคือรู้แค่ว่ากินโฟลิกแล้วเป็นการเตรียมพร้อมการตั้งครรภ์แล้วก็รอมา สองสาม ปีทำไมไม่ติดเนี่ยแล้วบอกว่าพี่มดลูกพี่มีปัญหาพี่อย่าเพิ่งกินพี่ไปถ่ายพิษออกก่อนแล้วถ้าติดแล้วค่อยกินอย่างเงี้ยเขาโอเคนะหลังจากนั้นนะเขากินมาประมาณ สามสี่ เดือนเพิ่งติดอย่างเงี้ยรอมา สองสาม ปีอย่างเงี้ยนะคะก็ลองเอาวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้ดูทุกอย่างฟังหูไว้หูคุณไม่ต้องเชื่อยุ้ยก็ได้แต่ ยุ้ยดูแลลูกค้าหลายๆคนนะคะเคสที่มีลูกยากมีบุตรยากยุ้ยจะใช้วิธีนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ให้คุณลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยคุณเคยอาจจะได้รับรู้มาหรือว่า คุณไปอ่านคุณไปศึกษามาเนี่ยบางทีมัน บางทีถ้ามันไม่เจอด้วยตัวเองเนี่ยคุณจะไม่เข้าใจนะคะบางทีคนแบบว่ารอมาห้าปีสิบปีปล่อยมาตั้งนานอย่างเงี้ยไม่ติด แต่แค่ยุ้ยบอกว่าคุณต้องไปเคลียร์มดลูกคุณอย่ากินอาหารเสริมอะไรเยอะทำให้มดลูกคุณเย็นคุณพอเหมาะก่อนแค่นั้น ติดติดเยอะเลยนะคะแล้วทำยังไงก็คือไอ้ลูกค้าหลายๆคนก็กินของของยุ้ยอยู่นะคะก็คือภู่หลานเนี่ยมันมันเป็นตัวล้างพิษนะคะภู่หลานเนี่ยมันเป็นตัวล้างพิษล้างของเสียถ่ายพิษของเสียตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะมันไม่ได้เป็นเฉพาะจุดนะคะมันไม่ได้เป็นเฉพาะจุดได้ทั้งหมดเลยตอนแรกนะที่ทำภู่หลานขายเนี่ย เอ่อยุ้ยยุ้ยจะเน้นคนที่ปวดประจำเดือนมีซีสอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่พอเขาทานไปอย่างเงี้ยเขารอลูกมาแบบห้าปีสิบปีอย่างเงี้ยเขาทานแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยพี่ติดลูกเลยอย่างเงี้ยพี่กินมาห้าหกเดือนแล้วเพิ่งติดอย่างเงี้ย ยุ้ยเลยว่าเอ๊ะก็เลยงงไงว่าเอ๊ะภู่หลานมันมันมีส่วนช่วยไหมก็เลยไปวิเคราะห์ไปศึกษามาบอกว่าอ๋อเข้าใจละการทานภู่หลานเนี่ยมันเป็นผลพวงนะคะผลพลอยได้จากการที่คุณทำให้มดลูก ถ่ายพิษออกผนังมดลูกคุณหนามีประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยมันผิดปกติให้ผู้ชายกินด้วยให้สเปิร์มแข็งแรงอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นผลพลอยพลอยได้นะคะมันไม่ได้เป็นส่วนหลักที่ทำให้มีลูกนะคะภู่หลานยุ้ยบอกเลยว่าไม่เราไม่การันตีผลนะคะว่ากินแล้วจะต้องเห็นผลกินแล้วจะต้องติดลูกเนี่ยบางคนแบบว่าเฮ้ยเห็นรีวิวคนอื่นเขากินหนึ่งเดือนสองเดือนแล้วติดอย่างเงี้ยมันก็มีเยอะนะคะบางคนติดเดือนที่หกที่เจ็ดบางคนกว่าจะพร้อมกว่ามดลูกจะเข้าที่กว่ามดลูกจะดีอย่างเงี้ยปีกว่าปีครึ่งอย่างเงี้ยก็มีกินคือกินไปเรื่อยๆอ่ะถ้าอยากมาเขาก็มาเองอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วคนที่กินของยุ้ยนะคะ คาดหวังที่จะมีลูก หนึ่งเดือนกินต้องเห็นผลอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้เราบอกกันตรงๆมันเป็นไปไม่ได้แล้วจะมาบอกว่าสินค้ายุ้ยไม่เห็นผลอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเพราะว่า คุณไม่เข้าใจคุณไม่เข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจว่าสินค้านี้ทำงานแบบไหนใช้ใช้เวลาเท่าไหร่คุณต้องศึกษาดีๆก่อนคนที่ตัดสินใจกินภู่หลานแล้วอยากมีลูกเนี่ย ต้องอย่างน้อยหนึ่งปีนะคะมันอาจจะติดภายในหนึ่งเดือนถึงหนึ่งปีนะคะประมาณนี้นะคะขอเวลาหนึ่งปีแต่ถ้าแบบกินหนึ่งเดือนแล้วมาบอกบอกบอกว่าไม่เห็นผลอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะถ้าถ้าไม่เห็นผลนะคนอื่นก็ไม่เห็นด้วยนะคะมันก็มีหลายเคสที่เห็นผลนะคะคุณต้องทำความเข้าใจใหม่โอเคนะคะก็ตามนี้นะคะ ยังไงยุ้ยก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามภู่หลานนะคะไปดูคลิปในในเพจหรือว่าในเอ่อ เฟซบุ๊ก นะคะหรือว่าอยู่ใน YouTube เพิ่มเติมนะคะเพื่อศึกษาสินค้าตัวนี้ให้ดีก่อนก่อนที่จะซื้อจะกินอะไรเนี่ยอย่าให้เงินมันกระเด็นออกจากกระเป๋าคุณแบบง่ายๆนะคะคุณต้องศึกษาก่อนหา คือยุ้ยไม่อยากแบบ จะให้คนมาจ่ายเงินด้วยด้วยความที่แบบว่าอยากจะกินเลยโดยที่ไม่เข้าใจอย่างนี้ยุ้ยไม่ค่อยไม่ค่อยชอบนะคือคุณต้องศึกษาคุณต้อง ต้องเข้าใจจริงๆก่อนนะยุ้ยไม่ได้เห็นแก่เงินที่แบบว่าโอ้จะต้องมารับตัวแทนต้องขายโปรโมชั่นแล้วแลกแจกถ่ายแต่ที่ทำภู่หลานออกมาเนี่ยต้องการขายสินค้าให้ให้มันแบบคุณภาพและได้ลูกค้าที่แบบเกรด เอ ยุ้ยบอกเลยว่าต้องการลูกค้าที่เกรด เอ เข้าใจในสิ่งที่ยุ้ยสื่อสารออกไปจริงๆนะยุ้ยไม่อยากได้คนที่แบบว่า ไม่ได้ดูถูกนะที่แบบว่า เข้ามาแล้วกินหนึ่งเดือนแล้วมาด่าเราว่าไม่เห็นผลอย่างเงี้ยคือแบบนี้ไม่เอานะคะไม่เอาคืออย่างน้อยขอเวลาหกเดือนถึงหนึ่งปีนะคะ ถ้ากินแบบว่ามาด่าว่าหนึ่งเดือนไม่เห็นผลเลยไม่ได้มันกำลังถ่ายพิษหรือเปล่าอาจจะเห็นเดือนที่สองที่สามที่สี่หรือเปล่าอย่างเงี้ยถ้าคุณเข้าใจจุดนี้คุณก็ซื้อแต่ถ้าบอกว่ามาด่ายุ้ยบอกว่าหนึ่งเดือนไม่เห็นผลไม่ติดลูกอย่างเงี้ยไม่เอานะคะไม่ต้องมาซื้อเลยไม่ต้องมาซื้อเพราะยุ้ยบอกว่ายุ้ยขายของอ่ะยุ้ยไม่การันตีผลอยู่แล้วผลแบบเนี้ยผลลัพธ์มันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลคุณจะพร้อมเมื่อไหร่คุณจะมีอะไรกับผัวคุณเมื่อไหร่ยุ้ยไม่รู้มันไม่ตรงวันตกไข่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ติดนะคะ เนี่ย มันมีปัจจัยหลายอย่าง <laughs> ไม่ไม่สามารถไปดูใต้เตียงของคุณได้ไม่ไม่รู้วันตกไข่ของคุณได้นะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็ให้ความรู้เพียงแค่นี้นะคะก็ไปศึกษาดูนะคะภู่หลานนะคะของยุ้ยนะคะกล่องเป็นสีขาวเขียวแบบนี้มีโลโก้แบบนี้มีใบไม้แบบนี้ราคา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะไม่มีราคาอื่นนอกจากนี้นะคะแคปซูล หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะคะแพ็คคู่ สองแปดห้าศูนย์ ราคาเดียวแบบนี้นะคะไม่มีโปรลดแลกแจกแถมหนึ่งแถมหนึ่งอะไรไม่มีไม่ใช่เจลภู่หลานด้วยนะคะแต่ว่ามีส่วนผสมของเจลภู่หลานมีไหมมีและมีสมุนไพรอื่นๆนะคะต้องบอกนี้อย่าสับสนอย่าคิดว่าภู่หลานคือเจลภู่หลานนะคะแล้วก็ไม่ได้ชื่อภู่หลานด้วยนะคะก็ยังไงนะคะให้ไปศึกษาดีๆแยกแยะสินค้าตามท้องตลาดให้ออกนะคะชื่อมันอาจจะคล้ายกันเหมือนกันทำให้คุณสับสนกินผิดได้นะคะถ้ายังไงเนี่ยถ้ากินผิดแล้วยุ้ยไม่ไม่รับผิดชอบใดๆนะบางทีแบบไปซื้อยี่ห้ออะไรมาไม่รู้อย่างเงี้ยแล้วบอกว่าแล้วมาศึกษาเราเออพี่กินอย่างนี้นะทำไมมันมีผลข้างเคียงไม่เห็นผลอะไรแบบปวดท้องกว่าเดิมอย่างเงี้ยแล้วไม่ใช่ของเราอะราคาก็ไม่ใช่แพ็คกิ้งก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยสีก็ไม่ใช่ของเราแล้วอย่างเงี้ยคุณต้องแยกแยะให้ออกนะคะ ไม่ใช่แบบโอ้ชื่อคล้ายกันเหมือนกันดูผ่านๆมองเผินๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะโอเคแค่นี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ
มดลูกโตนะคะมดลูกหย่อนมดลูกเจริญผิดที่อาการปวดประจำเดือนมีการสะสมของเนื้องอกเกิดซีสต์เกิดขึ้นเป็นหนองเป็นฝีเป็นกระษัยตกค้างในมดลูกของคุณมีอาการตกขาวมีกลิ่นเกิดขึ้นมีหนองไหลออกมานะคะน้ำคาวปลาไหลออกมานี่คืออาการภายในของผู้หญิงที่มันมีปัญหาพิษเนี่ยหมายถึงพวกประจำเดือนเก่าเลือดเก่าที่ยุ้ยบอกในตัวสันนิษโลหิตเนี่ยถ้าไม่ถ่ายเทพิษออกปุ๊บเนี่ย ผลเสียก็คือว่ามันจะตกค้างหมักหมมสะสมอยู่ในมดลูกของคุณมีผลให้มดลูกคุณผิดปกติสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของภายในของผู้หญิงนะยุ้ยก็ฝากภู่หลานด้วยนะคะยุ้ยอยากจะให้คุณลองกินดูนะคะถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องของน้ำคาวปลาหรือพวกตกขาวของเสียตกค้างฝีหนองกระใสอะไรในมดลูกของคุณมีปัญหาซีสเนื้องอกอะไรพังผืดต่างๆสะสมอยู่เนี่ยลองนะคะทานภู่หลานเพื่อเป็นการถ่ายพิษหรือถ่ายของเสียฝากติดตามในเพจภู่หลานแล้วก็ศึกษารายละเอียดดีๆก่อนสั่งภู่หลานคือภู่หลานภู่หลานคือแบรนด์สินค้าหรือยี่ห้อสินค้ามีสมุนไพรหลากหลายชนิดเรียกว่าสูตรหรือตำรับยานะคะกล่องมีโลโก้เป็นแบบนี้มีใบไม้สีเขียวแบบนี้กล่องสีขาวแบบนี้แล้วขีดสีเขียวแบบนี้เท่านั้นราคาเดียว หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ไม่มีราคาอื่นไม่มีโปรโมชั่นอื่นมีแคปซูลตัวแบบนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เซตโปรโมชั่นแพ็คคู่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ราคาเดียวคุณศึกษาดีๆคุณแยกแยะสินค้าในท้องตลาดให้ออกภู่หลานคือภู่หลานและไม่ใช่เจลภู่หลานและไม่มียี่ห้ออื่น